นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะวันนี้เป็นวันตรุษจีน ทำบุญไหว้พระขอพรดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าสีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอปตักขอฐานทบโททอมุตเท่าและนอนเนนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลา สบฤษีสอเสือหอหีบรอจุฬาอ่างและหอนกคู่เลขมงคลวันนี้เลข3เลข6และเลข2หมายเซตวันนี้เป็นวันตรุษจีนหรือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนนับเนื่องแต่โบราณถือ เป็นวันสิ้นสุดฤดูหนาวเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เริ่มต้นการเพาะปลูกตามปฏิทินจีนก็คือขึ้น1ค่ำ เดือน1เรื่องราวเกี่ยวกับตรุษจีน คำว่าอั่งเปาอั่งแปลว่าแดงเปาแปลว่าซอง เพราะฉะนั้นอั่งเปาหมายถึงซองแดงไว้ใส่เงินคำว่าแตะเอียแปลว่า เงินที่อยู่ในซองแดง ควรใส่เสื้อสีแดงถือว่าเป็นมงคลงดเว้นสีเทาสีดำไม่เป็นมงคล ซินเจียยู่อีซินนี้หวดใช้อั่งเปาตัวโตไกแปลว่าปีนี้ขอให้สมปรารถนามีความสุขโชคดีร่ำรวยตลอดปี ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ